โอเคค่ะวันนี้ก็มาพบกับ คิว แอนด์ เอ แล้วก็รับคำท้าเออ นี่คือ คิว แอนด์ เอ และรับคำท้า แล้วนี่คือสิ่งที่เพื่อนเราให้ทำทุกคนคงไม่ได้เห็นหรอกนะเพราะเพื่อนเราพูดมา นั่นแหละมาข้อแรกเลยนะครับโอเค ชื่ออะไรครับ เอ่อผมผมชื่อรินครับ แล้วผมเอ่อ อายุ อืม เอ่อ สิบครับ ใส่ชุดเมด อืมเรื่องนี้มันพูดยากจะพยายาม โอเค ทำก็ได้จะลองแต่งกับทุกคนเพราะว่ามันอยู่ไม่ดี นี่ไงเสร็จละ สวยเวอร์ เอ่อมาคืออะไรก็ได้เอ่อโอเคครับ แกน่ารักก็จากก็ว่าส่งคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปแค่กลัวรำคาญอะไรประมาณนี้แหละเออแค่นี้ ต่อไปให้ใส่ชุดแมวสินะโอเคได้ <coughs> นี่ไงตลกตลกมาก <laughs> โอเคน่าสมเพชจังเลยอ่ะคุณดูน่าสมเพชจริงๆนะ ต่อไป มาที่สุดโอเค ในที่สุดแล้วนะอีอีอย่าว่ากันนะ แรงบันดาลใจก็มาจากเพื่อนที่มาทำแล้วว่าทำยูทูบไหมแล้วบอกว่าทำนั่นเองมันทำเพื่อสนุกนะคะ ต่อไป โอเคหมดละปุ้ย ยังเหลือเพื่อนเรา สว่างช่องสว่าง Channel โอเค พี่นรกหนูขอโทษนะอย่าว่าหนูเลย นะนะนะ นะนะอย่าว่าหนู โอเคเสร็จละไปลาไก่